ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ แฟน badminton ก็จะเต็มอิ่มนิดนึงก็จะ fulfill นิดนึงนะครับ เพราะว่าวันนี้ badminton ไทยในรายการ Madrid Open สองพันยี่สิบสี่ ที่จัดที่ประเทศที่ประเทศสเปนนะครับ ก็สาวไทยทั้ง สี่ คนก็ชนะหมดนะครับ น้องเมย์รัชนกนะครับ เอาชนะคู่แข่งจากสกอตแลนด์ไป สองต่อศูนย์ เกม แล้วที่เซอร์ไพรส์คือน้องแครอทนะครับ ดาวรุ่งวัย ยี่สิบเอ็ด ปี เอาชนะคู่แข่ง จาก แคนาดาที่เป็นมือที่มือวางที่สูงกว่า แล้วก็เป็นเป็นอาเจที่แบบเล่นมานานก็คือมิเชลรีนะครับเอาและชนะด้วยสกอร์ สองศูนย์ ด้วยนะครับ แล้วก็น้องหมิวพรปวีก็เอาชนะคู่แข่งดาวรุ่งจากประเทศอินโดนีเซียด้วยสกอร์ สองต่อศูนย์ เช่นกัน นะครับ ส่วน ที่เซอร์ไพรส์อีกหนึ่งคนคือ น้องกันตพล หวังเจริญนะครับ หรือว่าน้องกันของเรานี่ก็ สามารถเอาชนะคู่แข่งที่เราไม่เคยชนะได้เลยที่น้องกันไม่เคยชนะได้เลยก็คือเป็นมือมือ top ผู้ชายมือ top ที่สุดของเกาหลีนะครับ ด้วยสกอร์ สองต่อศูนย์ เกมด้วย เออ ก็เซอร์ไพรส์มาก ก็ดีใจกับน้องกันที่สามารถปลดล็อกเอาเข้า สามารถเข้า ไป quarter final ได้นะครับผม อ่ะแล้ว แล้วล่าสุดนะครับ ในการแข่งขัน รอบ สิบหก คนสุดท้ายนะครับ น้องเมย์ สวัสดิดา ก็สามารถเอาชนะ คู่ปรับจากญี่ปุ่นไปได้นะครับ ซึ่ง เจอกันมาเขาชนะเรา สาม ครั้ง เมย์ชนะ หนึ่ง ครั้ง อืมแล้วมารอบนี้เมย์เอาชนะด้วยสกอร์ สองต่อหนึ่ง สองต่อหนึ่ง เกม เรียกได้ว่ามีลุ้น แต่ท้ายที่สุดน้องเมย์ก็สามารถเก็บชัยชนะได้นะครับ ก็ ดีมากเลยครับสำหรับสำหรับแฟน badminton ครับ มาดูว่าต่อไปจะยังไงต่อนะครับ ในรายการ Madrid Open ในรายการนี้นะครับ Madrid Open ในรอบ แปดคนสุดท้ายเรียกได้ว่าสาวไทยพาเหรดเข้ารอบกันหมดทั้ง สี่ คน ก็มีทั้งคนแรกนะครับ น้อง น้อง แครอทนะครับ ก็ เรียกได้ว่า เรียกได้ว่าเซอร์ไพรส์จริงๆเซอร์ไพรส์จริงๆเซอร์ไพรส์นะครับที่สามารถเข้ามารอบ แปด คนสุดท้ายได้ในรอบต่อไปจะเจอกับ คู่แข่งจากประเทศ อินโดนีเซียนะครับ ซึ่งก็เป็นดาวรุ่งเหมือนกัน ถ้าดูตามสถิตินะครับ น้องแครอทเคยเอาชนะคนนี้นะครับ มาสองต่อสอง สองครั้งนะครับ เจอกันสองครั้ง น้องแครอทเอาชนะมาสองครั้งเลย เรียกได้ว่าเราก็มีภาษีมากกว่า และถ้าน้องแครอทชนะได้ก็จะเข้า semi-final เลยนะครับ ก็ ก็มีลุ้นนะครับ เพราะว่าสถิติมาเราก็เป็นเหนือกว่าน้องเหนือกว่าของอินอินอินโดคนนี้นะครับผม ส่วนที่น่าเสียดายก็คือน้องเมย์รัชนกนะครับ จะเจอกับน้องหมิวพรปวีเชิดชูวงศ์นะครับ ในรอบแปดคนสุดท้ายนะครับ ก็ อืม ก็ ถ้าเป็นตามตัวเลข ก็อยากให้น้องหมิวชนะ แต่ถ้า แต่ถ้าดูเอาความจริงก็คือน้องเมย์ก็ดูเหนือกว่า แล้วอีกเหตุผลหนึ่งที่อยากให้น้องเมย์ชนะก็คือ คืออยากให้ทั้งสองคนชนะ เหตุผลที่อยากให้น้อง น้องเมย์ชนะ เพราะอยากให้น้องเมย์กลับมามีความมั่นใจอีกครั้งในการแข่งนะครับ ส่วนเหตุผลที่อยากให้น้องหมิวชนะก็คือ ด้วยความที่ น้องหมิวยัง คือน้องเมย์ได้ตั๋วโอลิมปิกไปละ น่าจะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะ ตั๋วโอลิมปิก อืม น่าจะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละ ส่วนน้องหมิวกำลังลุ้นอยู่ว่าจะได้ตั๋วไปเลย โอลิมปิกหรือเปล่า ดังนั้นก็ ถ้า ถ้าตามความรู้สึกหรือว่าตาม การตกตะกอนของ ของว่า เอ้ย ใครควรได้ก็อยากให้น้องหมิวเข้าไปมีลุ้นในรอบ semi-final มากกว่า แต่ว่าแบบใครก็ได้ครับ จังหวะนี้ท้ายที่สุดแล้วแบบ อืม มันก็ถ้า ถ้าเป็นจังหวะและโอกาสของน้องหมิว น้องหมิวก็คงจะได้ไปโอลิมปิกเนาะ อันนี้ก็น่าลำบากใจ ส่วนสายล่างนะครับ ส่วนสายล่างนะครับ ก็ อ่า คิมกาอึนเจอดาวรุ่ง ดาว ดาวรุ่งจริงๆครับ ดาวรุ่งจากประเทศ อ่า อินโดนีเซียนะครับ คนนี้คือไม่ธรรมดานะครับ เคยเอาชนะน้องครีมในรายการชิงแชมป์ประเภททีมมาแล้ว นะครับ ในที่แข่งที่มาเลเซียนะครับ สามารถเอาชนะน้องครีมมาด้วย แล้วก็เขาเป็นมือ สามสิบเก้า ของโลก แล้วก็เป็น อายุแค่ สิบแปด เอง คนนี้น่ากลัว เป็น ก็คือขึ้นมาพร้อมกับน้อง อ่า โทโมโกะจากญี่ปุ่น ซึ่ง ซึ่งตกรอบไปละ แล้วก็น้องพิงค์ที่อายุ สิบหก สิบเจ็ด ปี แล้วก็คนนี้ครับที่แบบขึ้นมาโดดเด่นใน ในรุ่นเดียวกัน ก็มีคนนี้โดดเด่นขึ้นมานะครับ ส่วนเมสุภธิดานี่ครับ คือความ หนักใจลำบากใจอีกอย่างหนึ่ง เมสุภธิดารอบในรอบหน้านะครับ จะเจอ พี วี สินธุนะครับ เป็นบททดสอบ ที่สำคัญว่า น้องเมสุภนิดา จะได้ไปโอลิมปิกหรือเปล่านะครับ อืม เพราะว่า ถ้าน้องเมสุภนิดา ได้เข้าชิง คือไม่ต้องเป็นแชมป์ครับ แค่ได้เข้าชิงนะครับ ตั๋วจะกลับมาที่น้องเมสุภนิดาอีกครั้งหนึ่ง คะแนนจะแซงไปเลยนะครับผม ถ้าพรุ่งนี้น้องเมสุภนิดา แพ้ ต้องบอกว่าโอกาสจะได้ไปโอลิมปิก โดยส่วนตัวเหลือไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต้อง ต้องบอกอย่างนี้จริงๆครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะวิเคราะห์ให้ฟังต่อว่า หลังจากจบทัวร์นาเมนต์นี้จะเป็นยังไงนะครับผม ครับ ถ้าน้องเมย์ อ่า สุภนิดามีริฟนะครับ เมย์ซ้ายของเราได้ ได้เข้าชิงรายการนี้นะครับ คะแนนก็ จะสามารถแซงโอกุฮาระนะครับ ที่อยู่ในที่สองของตาราง ที่อยู่ที่สองนะครับ ถ้าเข้าชิงนะครับ คะแนนจะ จะแซงไป ห้าหมื่นเจ็ด สองร้อยสี่ สองร้อยสี่สิบสี่ นะครับ ส่วนโอกุฮาระจะได้ ห้าหมื่นเจ็ดพัน กับ ยี่สิบเจ็ด คะแนนนะครับ เพราะทำไมถึงพูดว่าน่าจะปิดจ็อบที่รายการนี้นะครับ เพราะว่า อยากให้ดูรายการหน้าอย่างนี้ครับ เพราะรายการต่อไปรายการชิงแชมป์โลกนะครับ คือเทียบเท่ารายการ หนึ่งพัน หรือว่า All England นะครับ ก็เรียกได้ว่า ยากที่โอกุฮาระกับน้องน้องเมย์สุภธิดาจะได้คะแนนเพิ่มจากรายการนี้นะครับ เพราะว่าโอกุฮาระเองเจอหนักครับ เจออันอันอันซีฮองนะครับ จากประเทศเกาหลีที่เป็นมือหนึ่งของโลก นะครับ ส่วนสุภนิดาเกตเกตทองหรือเมซ้ายของเรานะครับ เจอเฉินยู่เฟย นะครับผม เจอเฉินยู่เฟยที่เป็นมือสองของโลก แล้วก็เป็น เจ้าของเหรียญทองโอลิมปิกคราวที่แล้ว เรียกได้ว่าหนักพอๆกัน แล้วก็ต้องบอกว่าโอกาสในการตกรอบของทั้งสองคนมีสูงมาก ดังนั้น เราก็ตกรอบเขาก็ตกรอบ ถ้ารายการหน้าตกรอบทั้งสองคน ก็แปลว่าจะไม่มีคะแนนเพิ่มของทั้งสองคน ดังนั้นรายการนี้แหละ เป็นโอกาสน่าจะเป็นโอกาสเกือบสุดท้ายสุดท้ายจริงๆ ของน้องเมย์สุภนิดานะครับ ก็เป็นบททดสอบว่าน้องเมย์สุภนิดาจะได้ เขาเรียกว่าอะไรอะสมควรที่จะได้ไปโอลิมปิกหรือเปล่า ก็ดูกันที่งานนี้เลย ดูกันที่รอบนี้ ถ้าสมมติว่าพรุ่งนี้ชนะ พี วี สินธุไปได้นะครับ อืม ก็จะเข้าไปสี่คนนะครับ แล้วก็ ลุ้นอีกทีหนึ่งวันคืนวันเสาร์ ว่าจะเจอใครระหว่าง ถ้าถ้าสมมติว่าเจออ่าชนะ พี วี นะครับ ก็จะเข้าไปสี่คน ลุ้นว่าจะเจอใครนะครับ ว่า คิมกาอึนจะผ่านมาหรือเปล่า อืม คิมกาอึน ก็ ก็ถือว่าเป็นมือดี ของเกาหลีที่กำลังพัฒนา เรียกว่าประมาทไม่ได้ แต่ว่า ถ้าต้องเรียกบอกว่า จะว่ายังไงดีอะ จะบอกว่า มันก็เป็นเรื่องของว่าเป็นบทพิสูจน์แล้วก็ความท้าทายของน้องเมย์ละกันว่าน้องเมย์จะทำได้หรือเปล่า ถ้าทำได้ก็สมควรที่จะได้ไปโอลิมปิกนะครับ แต่ถ้าน้องเมย์ทำไม่ได้ก็ยังมีน้องหมิวอีกคนหนึ่งที่เป็นความหวังเดี๋ยวอธิบายให้ฟัง คือถ้าสมมติว่า ใน ในข้อนี้เป็นไปไม่ได้นะครับ ก็ อาจจะต้องพึ่งน้อง ให้น้องหมิวได้แชมป์ในรายการนี้ครับรายการ Madrid Open นะครับ คะแนนน้องหมิวก็จะบวกเพิ่มไปที่ห้า ถ้าถ้าได้แชมป์รายการนี้นะครับ ถ้าได้แชมป์รายการนี้ คะแนนน้องหมิวก็จะบวกไปที่ ห้าหมื่นห้าพันแปดร้อยห้าสิบเก้า นะครับ แล้วยังไม่จบเท่านั้นครับ แค่ได้แชมป์รายการนี้ยังไม่เพียงพอที่จะได้ตั๋วโอลิมปิกนะครับ น้องหมิวจะต้อง ใน ในรายการหน้ารายการแชมป์เอเชีย น้องหมิวจะต้องได้เข้า ได้เข้า แปดคนสุดท้าย อืม คือต้องชนะสองรอบครับ ก็ถ้าดูดูดูจากรูป ถ้าดูจากเส้นทางของน้องหมิวในรอบหน้าในรายการหน้านะครับ ก็รอบแรกเจอจาก สิงคโปร์คือไม่ยากมาก ส่วนรอบสองเจอหวังชี่ยี่ก็ถือว่ายาก เพราะว่าเป็นจีนที่ ก็ถือว่าเก่งลองลองลงมาประมาณมือสี่ของจีนนะครับ มือสี่มือห้าของจีนก็ แต่ก็ยังดูมีโอกาสมากกว่าน้องเมซ้ายกับ น้องเมซ้ายนะครับที่ที่ที่เจอสายหนักนะครับ ดังนั้นก็ ก็ไม่รู้ครับก็เดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกทีว่าจะเป็นยังไงก็ลุ้นลุ้นตัวโกงถ้าน้องเมย์สุพนิดาเข้าถึงรอบชิงก็จบเลยครับน้องเมย์ตัวตัวไทยจะได้ไปโอลิมปิกสองคนทันทีก็น้องเมย์ก็จะได้ที่สิบหกของ rank โอลิมปิกทันทีนะครับส่วนน้องมิวจะกลับมาแซงได้หรือเปล่าก็มาลุ้นกันอีกทีมันในการชิงแชมป์เอเชียแต่อย่างน้อยก็มั่นใจได้ว่าตั๋วจะอยู่ที่เรานะครับก็ประมาณนี้ก็อัปเดตกันไปเรื่อยๆนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ